สิ่งที่จะเข้ามากระทบกับธุรกิจของเราทั้ง ห้า เรื่องนะครับ เวลาที่เราทำธุรกิจครับ เราต้องเริ่มเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องสิ่งที่จะเข้ามากระทบกับธุรกิจของเรานะครับ โมเดลที่ผมอยากจะ sharing แล้วก็เล่าให้พวกเราได้ฟังในวันนี้เราเรียกมันว่า FiveForce Model ของ Michael E. Porter ครับ เรื่องนี้คนที่เป็นเจ้าของกิจการเราจะต้องเริ่มกลับมาวิเคราะห์ มามองหาว่าสิ่งที่จะมา disrupt ธุรกิจของเรากระทบกับธุรกิจของเรามันมีปัจจัยอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้ด้วยกันนะครับ ปัจจัยแรกก่อนนะครับ เราเรียกมันว่า competitor นะครับ หรือว่าคู่แข่งนะครับ วันนี้สิ่งที่เราทำธุรกิจเราจะต้องเริ่มวิเคราะห์ว่าคู่แข่งที่เข้ามากระทบกับเราที่เข้ามาชนกับเราอยู่ตลอดเวลาเนี่ยสิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้าง อย่าลืมนะครับว่าวันนี้เราไม่ได้ทำธุรกิจตัวของเราคนเดียวครับ เรามีคู่แข่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เจ้าของธุรกิจ สิ่งที่ทีมงานจะต้องทำเราเองอาจจะต้องมอนิเตอร์นะครับว่าคนที่มาแข่งขันกับเราอยู่ตลอดเวลาเนี่ยเขาทำอะไร เขามีการเปลี่ยนแปลงอะไร เปลี่ยนแปลงในเชิงบวก หรือเขาเปลี่ยนแปลงในเชิงลบ แน่นอนครับมันมีทั้งสองส่วนนะครับ เพราะว่าหลาย ๆ ครั้งคู่แข่งของเราอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเชิงลบ เช่น เริ่ม slow down เริ่มปิดกิจการลงไปไอ้นี่ก็อาจจะเป็นข้อดีนะครับ แต่ว่าหลาย ๆ ครั้งหลายหนคู่แข่งของเรา มีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวเรื่องเอาเทคโนโลยีมาใช้ มีการสื่อสาร มีการทำ ซี เอส อาร์ ขึ้นมาเนี่ย ถ้าเราไม่ยอมเปลี่ยนแปลงเนี่ย สุดท้ายท้ายสุดเราก็ไม่สามารถที่จะสู้กับคู่แข่งของเราได้นะครับ นั่นคือเรื่องแรกที่เราจะต้องเริ่มเข้ามาวิเคราะห์นะครับว่าคู่แข่งของเราเป็นยังไงอยู่นะครับ เรื่องที่สองครับ เราเรียกมันว่า new entrant หรือว่าการเข้ามาของคู่แข่งใหม่ เรื่องนี้เป็นสิ่งที่เจ้าของกิจการอาจจะต้องเริ่มกลับมาวิเคราะห์ครับ เพราะหลายครั้งหลายหนเนี่ยเรามีคู่แข่งหน้าใหม่เข้ามาอยู่ตลอดเวลา มันไม่ใช่ว่าคนที่เป็นเจ้าตลาดที่อยู่ในตลาด ยี่สิบถึงสามสิบ ปีแล้วจะไม่มีคู่แข่งใหม่เข้ามา ผมยกตัวอย่างอย่างเช่น ธุรกิจรถยนต์ครับ โตโยต้า ฮอนด้า ทำธุรกิจนี้มาเป็นร้อยปีครับ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือในช่วงระยะหลังเนี่ยมันมีค่ายรถยนต์ที่เป็นของ Tesla ของ Sony ของหลาย ๆ ค่าย เร็ว ๆ นี้มี Apple ครับ เห็นไหมครับว่าวันนี้เราเองอาจจะไม่สามารถมองแค่ competitor ในส่วนแรกได้นะครับ แต่เราอาจจะต้องกลับมาดูว่ามันมี new entrant มันมีคู่แข่งหน้าใหม่เข้ามาเล่นไหม เพราะงั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องเริ่มกลับมาวิเคราะห์นี้ก็คือคำว่า barrier of entry หรือกำแพงในการเข้ามานะครับว่าคนอื่นๆที่จะเข้ามาในธุรกิจของเราเนี่ยเขาเข้ามาง่ายหรือเข้ายาก ถ้าวันนี้กำแพงเราบอบบางเหลือเกินนะครับ อ่อนโยนเหลือเกินนะครับ มีคนที่เข้ามาเล่นในตลาดของเราได้อยู่ง่าย ๆ นั่นคือความเสี่ยงของธุรกิจ แต่ถ้าวันนี้การเข้ามาของคู่แข่งเข้ามายากมากไอ้นี่ก็อาจจะเป็นกำแพงที่หนานะครับ อาจจะต้องใช้ทักษะอาจจะต้องใช้เงินทุน โอเค เรื่องนี้เราเองก็อาจจะปล่อยวางได้นิดหน่อยนะครับ นั่นคือในเรื่องที่สองครับคือ new entrant ครับ เรื่องที่สามครับคือ substitution นะครับคือการเข้ามาของสินค้าทดแทนนะครับหลายๆครั้งหลายๆหนเนี่ยเรามองแต่เรื่องคู่แข่งทั้งหน้าเก่าหน้าใหม่แต่หลายครั้งสิ่งที่เราลืมครับเราลืมมองว่าวันนี้มันมีการเข้ามาของสินค้าทดแทนหรือเปล่าผมยกตัวอย่างอย่างเช่นวิทยุหรือว่ากล้องก็ตามนะครับคุณสังเกตไหมครับว่าวันนี้เราแข่งขันกันอยู่ดีๆครับโซนี่นิคอนแคนนอนเราแข่งขันกันอยู่ดีสุดท้ายท้ายสุดกลายเป็นว่าคนที่มาเป็นคู่แข่งตัวจริงกลายเป็นโทรศัพท์มือถือของซัมซุงของหัวเว่ยเพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็รู้สึกว่าไม่มีความจำเป็นต้องใช้กล้องครับไอเนี่ยเรียกว่าการเข้ามาของสินค้าทดแทนนะครับสิ่งที่เราเองอาจจะต้องเริ่มกลับมาวิเคราะห์ดูว่าวันนี้เรามีโอกาสที่จะมีสินค้าทดแทนอื่นๆนะครับเข้ามาแทนสินค้าของเราหรือเปล่า ถ้ามีความเสี่ยงนะครับสิ่งที่ผมแนะนำครับมันทำได้สองอย่างครับคือถ้าเราเห็นแล้วว่ามันมีสินค้าที่จะเข้ามาทดแทนเราเนี่ยเราเองอาจจะต้องเริ่ม aware อาจจะต้องเริ่มฉีกหนีของเขาไปให้ได้เร็วที่สุดนะครับแต่เรื่องที่สองคือถ้าวันนี้เราไม่สามารถที่จะฉีกหนีของเขาไปได้นะครับสิ่งที่เราอาจจะต้องทำคือเราเองอาจจะต้องสร้างอีกหนึ่ง business unit หนึ่งเพื่อไปขายในส่วนของตัวสินค้าทดแทนไปเลยนะครับเพราะงั้นเนี่ยมันขึ้นกับ strategy หรือขึ้นอยู่กับกลยุทธ์ที่เจ้าของกิจการเองจะมองว่าเราจะทำยังไงนะครับ วันนี้สิ่งที่เป็นผลกระทบอีกเรื่องหนึ่งคือในเรื่องของซัพพลายเออร์ครับหรือผู้ผลิตนะครับวันนี้สิ่งที่เราจะต้องเริ่มกลับมาวิเคราะห์คือตลาดปัจจุบันเนี่ยมันเป็นตลาดของผู้ผลิตหรือผู้บริโภคนะครับถ้าวันนี้ตลาดเป็นของผู้ผลิตนะครับเราเองจะต้องพึ่งพาคน supply raw material ของเรา raw material ในตลาดหรือวัตถุดิบต่างๆที่เราเอามาใช้ในการผลิตเนี่ยมันขาดตลาดแน่นอนเขาเองก็จะถือไพ่เหนือกว่าเราแต่หลายๆครั้งหลายๆหนเนี่ยกลายเป็นว่าเราเองมีอำนาจในการเจรจาในการต่อรองกับคนที่เป็นซัพพลายเออร์ของเราเยอะแน่นอนครับเราก็จะสามารถ control ทุกสิ่งทุกอย่างได้ไม่ว่าจะเป็นการ control เครดิต control เรื่องราคา control เรื่องระยะเวลาในการส่งเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่เราจะต้องเริ่มกลับมาวิเคราะห์ในธุรกิจของเราครับว่าวันนี้ในแง่ของเรื่องซัพพลายเออร์ครับเราสามารถมีอำนาจในการเจรจาต่อรองกับคนที่เป็นซัพพลายเออร์ของเราได้มากน้อยขนาดไหนถ้าใครรู้สึกว่าอำนาจในการเจรจาต่อรองของเรากับซัพพลายเออร์มีน้อยมากนะครับสิ่งที่ผมแนะนำก็คือว่าเราเองอาจจะต้องไปหาซัพพลายเออร์รายอื่นๆเข้ามาเก็บสะสมอยู่ในคลังของเราให้ได้เยอะที่สุดครับเพราะถ้าเมื่อไหร่เรามี choice หรือมีตัวเลือกค่อนข้างจะเยอะนะครับแน่นอนครับอำนาจในการต่อรองของเรากับซัพพลายเออร์เราก็จะมีสูงมากขึ้นนะครับและปัจจัยสุดท้ายครับ สิ่งที่เราจะต้องเริ่มกลับมาวิเคราะห์นะครับก็คือว่าตัวเราเองกับคนที่เป็นลูกค้าครับเรามีอำนาจในการเจรจาต่อรองกับลูกค้าเรามากน้อยขนาดไหนครับหลายครั้งอย่างที่ผมบอกคือมันเป็นตลาดของผู้ผลิตหลายครั้งมันเป็นตลาดของผู้บริโภควันนี้สิ่งที่เราจะต้องเริ่มกลับมาวิเคราะห์คือว่าตอนนี้ในธุรกิจของเราครับมันเป็นตลาดของใครกันแน่ถ้าวันนี้เราสามารถเจรจาต่อรองกับคนที่อยากจะซื้อสินค้าได้มันก็โอเคแต่หลายครั้งหลายหนมันไม่ใช่อย่างนั้นครับบางทีเราเองอาจจะต้องไปอ้อนเขาไปตามเขาว่าเฮ้ยพี่ช่วยซื้อหน่อยพี่ช่วยออเดอร์หน่อยวันนี้สิ่งที่เราต้องเริ่มกลับมาคือเราก็ต้องเริ่มกลับมาวิเคราะห์ว่าอำนาจการต่อรองระหว่างเรากับคู่ค้ากับลูกค้าเราเองเนี่ยมันมีมากน้อยขนาดไหนถ้าเราอยู่เหนือแน่นอนเราก็จะสามารถ control ราคา control ทุกสิ่งทุกอย่างได้แต่ถ้าปัจจุบันเกมเปลี่ยนเป็นอำนาจการต่อรองของลูกค้าเขามี choice เขามีตัวเลือกเยอะแน่นอนเราก็ไม่สามารถที่จะเล่นตัวได้ เพราะฉะนั้นทั้งห้าปัจจัยเนี่ยครับมันเป็นปัจจัยที่สำคัญในการที่เราจะมาวางแผนกลยุทธ์สิ่งที่เจ้าของกิจการและทีม leader จะต้องเริ่มวิเคราะห์แล้วก็ศึกษาคือในทั้งห้าปัจจัยนะครับอะไรที่บริษัทเรามีอำนาจเหนือกว่า อะไรที่บริษัทของเรามี strength มีความแข็งแรงเหนือกว่าไอ้นั่นโอเคแต่ว่าเราไม่มีอำนาจในการเจรจาต่อรองเราเองอาจจะต้องหา choice หรือต้องหาตัวเลือกในการที่เข้าไปเพื่อสร้างโอกาสสร้างการเติบโตของธุรกิจครับ วันนี้สำหรับผมเองก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามมาจนถึงช่วงสุดท้ายนะครับอย่าลืมติดตามไอเดียดีๆในการที่ผลักดันให้ธุรกิจของเราเติบโตนะครับกับ businessbreakthru ธุรกิจติดปีกครับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ